ถ้า คนบ่มีเขาเฮ็ด
คนไม่มี ขอเอาถ้วยไปขอน้ำต้ม คือต้มเป็ดต้มไก่เขานะที่เขาไม่ใช้แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้สกปรก เอาเมื่อเฮือน เอาไปไหว้พ่อแม่เขา ขนาดเขาทุกข์ปานนั้น บัดแล้วพวกเฮาอยู่ดีไม่แห้งอยู่นี่สบายอยู่นี่ สิบ่มีบ่ปัญญาเฮ็ดอีหยังพูดแล้วก็สอนไปด้วยนะ เว้าแล้วก็สอนไปนำด้วย
ให้เฮ็ดตรุษจีนไหว้บรรพบุรุษทุกปี
ทุกปี ถ้าว่า เป็นไปได้ ก็ต้อง ให้เห็ดทุกคน แล้วให้เห็ดมือหนึ่งคำคือมืออื่นอีกหนึ่งคำ
อ๋อหนึ่งค่ำ
หนึ่งค่ำ
ข้างขึ้นบ่เพิ่นน่ะ
นี่แหละคือมืออื่น
อ๋อ
คือมื้อนี้วันที่1นี่มันเป็น15 ค่ำ นี่ไม่ให้ทำ แล้วให้ไปทำอีกหนึ่งค่ำพวกเราก็เลยถือมาว่าต้อง
ถือธรรมเนียมมานี้แต่บ่แม่นคนจีนทั่วไป
เป็น
คนจีนทั่วไปจะ
ไม่ใช่
วันจ่ายวันไหว้วันเที่ยว ของเฮานี่เอายึดวันขึ้น
แล้ว
หนึ่งค่ำ
มันเมื่อลงซื้อ
เวลา ตี 3:40 น.เช้ามืดของวันที่2 กุมภาพันธ์ 2565 คณะลูกหลานก็พากันมาจุดเทียนเชิญวิญญาณ เอานะแม่จุดแล้วแม่ หาปลายปอนมาจุดเลยแม่ลูก เอานี่จุดเทียนก่อน จุดเทียนเพื่อเชิญ วิญญาณบรรพบุรุษ ทั้งฝ่ายจีนฝ่ายไทยฝ่ายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ตี 4ก็ลุกขึ้นมาจุดเทียน เปิดประตู รับ วิญญาณบรรพบุรุษ อากงอาม่า อาม่าไม่มี มีแต่ย่าเพราะอาม่าไม่ ย่าสอนเป็นคนไทย <laughs> ยายสอนสิริสารจากคุ้มวัดธาตุเชิงชุมสกลนครมาแต่งกับ กงคีแซ่ตงมันเปิดบ้าน เปิดประตูหน้าต่างรับวิญญาณบรรพบุรุษ ไปอยู่แถวไปก่อน
มา
เออแม่นแล้ว
โอ้ยความเป็นตะเพง
พนมมือเอาตั้งใจอธิษฐานในใจเด้อ เดี๋ยวเด้อผู้จุดเทียนก็เด้อ ตั้งใจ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 ให้สงบ <laughs>
คลิปแล้วนะ โอเค คลิปแล้ว ท่านผู้ชมครับ ญาติพี่น้องแต้ตงแซ่ตงที่อยู่เมืองไทยทุกท่านครับ คุณประสานคุณกรแล้วก็ผมก็พากันดันด้นมา ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเนี่ยครั้งที่สองแล้วครับคราวนี้เนี่ยวันที่ 31 มีนาคม 59 เนี่ยก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของตระกูลแต้ตงของพวกเรานะครับ 130 กว่าปี พวกเราก็เป็นตัวแทนของพี่น้องทุกคนมาเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านนี้ญาติพี่น้องอยู่ที่นี่ครับเห็นกันครั้งแรกยังกับ
เข้าแถวเข้าแถวถ่ายรูปเด้อ
คน คิดถึงบ้าน ครับ ทุกคนดีใจมากความสวยงาม
หันหน้าออกมาทางนี้หันหน้ามาทางนี้ก็ได้
ยอดในหมู่บ้าน ไม่
เพราะมันพื้นที่จำกัด
พูดยังพูดไม่รู้เรื่องนะครับแต่ว่าความรู้สึกในใจ
เด็กๆมาอยู่ข้างหน้า
ต้อนรับ
มันจะได้หล่อๆดู นี่หน้าไปหน่อย นี่ครอบครัวของยายแจ๋ว ยายแจ๋วเป็นลูกของยายราศีลูกของเซ็ง แต่งงาน นางแจ๋วนี่ไอ้ ยายแจ๋วนี่ ชื่อ
ดาราทอง
ดารายายแจ๋วชื่อดาราทอง แต่งงานดาราทองตรงสิริแต่งงานกับลิขิตธดา ก็ใช้นามสกุลผัวลุงจิตก็ ลุงจิตก็ต้องเชิญนะลุงจิตได้มาได้ โอ้ลุงจิต
หลายคนหลายหม่อง
นี่ก็อันนี้ชื่ออันนี้นี่ลูกชาย ชื่อ
เดียวครับ
ชื่อเดียวอันนี้
ชื่อแบมค่ะ
ชื่อแบมอันนี้ลูกสาวคนโต ชื่อหยังเอ้ย อันนี้นะ อันนี้ชื่ออะไร ชื่อปายอันนี้เป็นฝาแฝดอันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
ปันค่ะ
ชื่อน้องปันอันนี้ชื่อ
ปอน
ปังปอนสองบ้งกับหนอนใครเป็นบ้งเนี่ย
นี่
อันนี้บ้งอันนี้หนอน <laughs> ตอนนี้ไม่เป็นแล้วเป็นคนจีนคนไทย แปลว่าตาเริ่มจะไม่มี
คิ้วก็มี
<laughs> สวยมากสวยมากอ้าวสวัสดีท่านผู้ชมพากันสวัสดีท่านผู้ชม
ครับ
ไหว้บรรพบุรุษสินเจียยุอีจินนี่หัวชายสุขภาพแข็งแรง หาย ทุกข์หายโศกห โรคภัยภัยร่ำรวยสุขกายสุขใจเฮงๆปังๆจับตัวไหนก็มันๆเหมือนยายแจ๋ว <laughs> โอเคเอาไปวัดไป